สวนกระทกรก พันธุ์สีเหลืองครับ สวนนี้ปลูกอยู่บนไร่นา ความกว้างขนาด ประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ ปลูกไว้ ทั้งหมดมี สาม แถวนะครับ นะ ตรงนี้คือไม่มีค้างที่จะให้มันไปแล้วนะครับ ในขนาดรากลงมาถึงพื้นเลย เข้ามาดูข้างในนะครับ ตอนนี้ก็เก็บผลที่สุกแล้วเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ สองวันเก็บครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่มาเก็บเนี่ยนะถ้ามองไปตามพื้นนี่จะเต็มไปด้วยลูกกระทกรกเนี่ยมองไปนี่ เหลืองกันทั้ง แถบเลยฮะ เนี่ยเห็นไหมครับ มีทั้งลูก ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ก็กำลังจะสุกนะครับ มีสีเหลือง ถ้าบีบดูจะเห็นว่ามันมีความ นิ่มอยู่นะ อันนี้ก็สามารถเด็ดไปได้เลยนะ ไม่เกินพรุ่งนี้ก็น่าจะหล่นแล้วนะลูกเนี้ย แต่ดูเนี่ยลูกนี้ก็เหมือนกันครับ สุกหมดละ หลายๆคนว่าพันธุ์เหลืองนี้เปรี้ยวนะครับ อพอมาชิมจริงๆมันก็ไม่เปรี้ยวอย่างที่เขาว่ากันนะครับจะมีรสชาติ เปรี้ยวอมหวานนิดๆนะ ถ้าเรารับประทานหลังจากที่ หล่นจากพื้นหรือว่า หลังจากที่เราเก็บแล้วสัก สามสี่ วันเนี่ยนะ จะมีรสชาติหวานนิดๆนะ มีความ มีความเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะครับ นะครับอันนี้ก็ดูที่ โคนของ ต้นมันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นแกลบนะครับคุมที่โคนต้นไว้นะ แต่ว่าภายใต้แกลบนี่นะ อันนี้เป็น ปุ๋ยคอกนะครับที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ เพราะนั้น ที่นี่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ กลบด้วยแกลบนะครับ นี่เป็นก็ นี่เป็น ผลที่สุกแล้วนะครับ เก็บวันนี้ได้สองถุงใหญ่ๆนะ ถุงหนึ่งก็ หนักประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลได้ครับ สองวันเก็บครั้งหนึ่งครับ ราคาที่ขายนั้นก็ขายไม่แพงนะครับ ขายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง นะจะเห็นว่าเนี่ย ที่เดินผ่านอยู่เนี่ยนะครับแบบมีเหลืองกันแทบทั้งนั้นเลยครับ จริงลูกที่เห็นเหลืองๆเนี่ยนะเราสามารถ เด็ดมาได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราอยากจะ ได้รสชาติที่มันหวานนะ เราก็เลยปล่อยให้มันหล่นจากต้นนะครับ อันนี้มาดูนะครับ ปัญหาของการปลูกกระทกรกนี่ก็คือ นะจะมีปัญหากับ แมงวันทองนะครับแมงวันทองมาไข่ใส่ ก็ทำให้ลูก เสียหายนะครับ บางลูกก็เน่าเสียไปเลยก่อนที่จะสุกนะครับ แต่บางลูกก็ ไม่มีปัญหานะครับก็คือว่าถึงแม้ว่าจะมีแมงวันเจาะอยู่นะแต่ว่าก็สุกได้ เนื้อข้างในไม่เป็นไรครับ แมงวันทองก็ทำลายแค่เปลือกนอกของผลแค่นั้นเอง เห็นไหมอันนี้ชัดเจนมากนะครับ นี่คือแมงวันทองเข้าไปไข่นะครับ เนื่องจากว่าผลที่นี่ดกมากนะครับ นั้นแมงวันทองก็ไม่สามารถที่จะไข่ใส่ ได้ทุกลูกนะครับ เพราะนั้นส่วนที่เหลือนี่จะมากกว่าส่วนที่เสียนะครับ